ซื้อยามาฮ่าฟิน วันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า
4 โมงครึ่งของวันที่ 29 เมษายน 2563 ตำรวจโรงพักหนองไผ่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านกรณีขอความช่วยเหลือ จับสัตว์เลื้อยคลานภายในบ้านพัก จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของเทศบาลตำบลหนองไผ่ พร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญูหนองไผ่นำอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานรุดไปที่เกิดเหตุ ที่บ้านเลขที่ 799 หมู่ 3 ซอยเทศบาล 4 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีเจ้าของบ้านยืนรอเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งแจ้งว่าตัวเงินตัวทองได้ซ่อนตัวอยู่บริเวณหลังตู้เหล็กติดกับกำแพงบ้าน จึงได้ปิดทางเข้าออกและช่องทางหลบหนี พร้อมทั้งใช้อุปกรณ์ลักษณะเป็นบ่วงทำการคล้องคอใช้เวลาประมาณ 10 นาที สามารถจับตัวเงินตัวทองได้สำเร็จ วัดขนาดความยาวได้ถึงเมตร 20 เซน น้ำหนักตัวประมาณ 3-4 กิโลเมตร จึงได้ช่วยกันมัดปากมัดขามัดหาง เพื่อความปลอดภัย เตรียมนำตัวไปปล่อยในพื้นที่ที่เหมาะสม คืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าตั้งแต่ช่วงเช้า แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ จากนั้นจึงออกไปทำธุระนอกบ้าน และกลับเข้ามาอีกทีในช่วงเย็น และสังเกตเห็นสุนัขเห่าเสียงดังผิดปกติ โดยเห่าอยู่ที่จุดเดียวตรงช่องว่างระหว่างกำแพงบ้านกับตู้เหล็ก ตนจึงเดินไปส่องดูก็พบว่าตัวเงินตัวทองหลบซ่อนอยู่ จึงรีบโทรแจ้งตำรวจประสานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองไผ่และกู้ภัยหนองไผ่มาช่วยจับตัวได้สำเร็จ ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวต่างเชื่อว่า ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านนั้นมักนำโชคลาภมาให้เสมอ ต่างพากันจดบ้านเลขที่ เตรียมนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โดยเฉพาะงวดนี้ต่างมีความหวังว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะกลับมาออกรางวัลได้ตามปกติเสียที
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส ดื่มเลยนะโสมพลัส พลัส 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 โสมพลัส โสมพลัส โสมพลัส
โสมพลัส เครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามินเอและวิตามิน B12 สูง
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส โสมพลัส อร่อยจริง 10 บาท